วันนี้พี่หมีก็จะมาตอบคำถามแต่บางมันจะเป็นหัวของคนที่ซื้อกล้องใหม่ๆหรือว่าชอบมาถามพี่หมีหรือว่าชอบมาถามคนที่มีกล้องหรือเนี่ยก็ถามว่าเออเรามีกล้องแล้วเนี่ยเราควรจะซื้อเลนส์อะไรดีหรือว่าซื้ออะไรซื้ออะไรดีเป็นเลนส์อันดับแรกนะครับจริงๆมันมีอีกวิธีหนึ่งที่มีบอกว่าเออมันไม่ค่อยมีร้านไหนบอกนะเพราะว่าร้านส่วนมากก็จะขายเลนส์เราซึ่งมันเขาก็จะได้ค่าคอมเยอะแต่ว่า มันก็ไม่เอาเลนส์วินเทจนะพี่หมีก็จะพูดถึงเลนส์วินเทจที่แบบเออมันมีมานานแล้วมีตั้งแต่หนึ่งเก้าแปดเจ็ดอะไรเงี้ยคือเป็นร้อยปียี่สิบปีสามสิบปีสิบปีก็คือเป็นเลนส์วินเทจเป็นเลนส์มือหมุนนั่นเองนะครับซึ่งลองไปศึกษาบางตัวมัน Minolta หรือว่าตัวแบบ Canon เก่าๆนี่คือคุณภาพดีนะพี่หมีได้จับมาลองสองสามสองสามเดือนนี้มาคือถูกใจนะครับเพราะว่าบางทีเราฝึกถ่ายรูปอะเราไม่ต้องเป็นแบบ auto focus อะไรมากมายครับเราก็เอามาถ่ายคนหรือว่าถ่ายไม่ได้เป็นแบบเออเราไม่ได้ถ่ายกีฬาเนาะมันก็แบบเออโฟกัสนิดนึงโดยกล้องมันผมผมมีบางตัวใหม่ๆเนี่ยมันก็แบบเออสามารถโฟกัส mirrorless มันโฟกัสแบบเออทั้งที่ไม่มีเลนส์ก็ได้คือใส่เลนส์หมุนนี่ก็สบายเลยครับคือเราก็ซื้ออะแดปเตอร์ครับอะแดปเตอร์ตัวนี้ก็คือพี่หมีก็ซื้อแยกเรามีรุ่นอะไรเราก็ไป search หาราคาไม่เจอก็มาถามพี่หมีนะพี่หมีจะช่วยหานะเพราะว่ามันเป็นเมาส์แยกที่สามารถเอาเลนส์ใส่เราไปแล้วก็เอาเลนส์วินเทจตรงนั้นไปใส่มาได้ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยได้รูปสวยระดับหนึ่งแล้วก็คนที่ชอบวินเทจสีแบบอ่อนๆสีละมุนละมุนก็คือไปหาเลนส์ Canon หรือว่าเลนส์ Minolta หรือว่าของพี่เป็น Sigma ก็คือเป็นเลนส์อเนกประสงค์นะเออสามสิบห้าสองร้อยสิบก็คือสามารถเรียนถ่ายวิวได้ครับถ่ายอ่าถ่ายคนได้ถ่ายนกอะไรได้คือแบบเออได้ราคาที่แบบไม่แรงมากด้วยนะครับถ้าเทียบกับตัวนี้ตัวเดียวกันนะครับไปซื้อในค่ายเนี้ยมีหกหมื่นแสนนึงนะ <laughs> อันนี้คือราคาไม่เกินงบไม่เกินห้าพันก็แบบเออซื้อหาได้นะครับเอาใครสนใจก็ไปซื้อใน eBay ได้แต่พี่หมีก็คือใครสนใจในเมาส์เนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อใน eBay ก็ได้ใน Lazada เนี่ยมีทุกทุกเมาส์นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นโชนี่โชอ่า Nikon Canon ฟูจิอะไรคือมีเมาส์หมดเลยนะครับเราแค่เขาทำมาหมดแล้วนะครับก็คือเอา เอารุ่นเราไป search แล้วก็ตามด้วยกล้องเลนส์ที่เราจะซื้อนะครับแล้วก็ถ้ามีก็คือซื้อเลยนะครับส่วนมากจะมีหมดนะครับโอเคก็ถ้าพี่มีรูปที่มีพี่ถ่ายก็คือประมาณนี้นะครับถือว่ารูปสวยแล้วก็ได้รับความอารมณ์แบบวินเทจแบบละมุนละมุนแบบ ปีแบบหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าแปดศูนย์แล้วก็คือได้สีที่แบบจริงๆเราสามารถปรับ white balance ได้นะก็คือเราสดๆก็ได้นะเพราะว่ากล้องสมัยนี้ไฟล์มันจะดีมากนะครับเราก็ไปเพิ่มสีนู่นสีนี่เราได้สีแดงเราเพิ่มสีแดงนะครับคือทุกคนน่าจะทำเป็นหมดแล้วล่ะไม่ทำไม่เป็นก็มาพี่หมีสอนก็ได้นะ <laughs> โอเควันนี้พี่หมีก็ขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเลนส์อะไรก็คือพี่หมีก็ เพิ่งเข้าวงการก็รู้ประมาณนึงนะครับก็คือแนะนำได้นะครับแต่อาจจะไม่บางข้อตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวจะหาข้อมูลมาให้นะตอนนี้พี่หมีก็ขอลาไปก่อนครับ ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย